ทุกคน หัวหน้าด้อมพวกเรามาอีกแล้ว นี่ไงหัวหน้าด้อมเขา นัมเบอร์วัน อยู่แล้ว พี่ก้อง สามผัวเมีย คืออะไร พี่ก้องพูดอะไร ไม่ได้นะ จะสามผัวเมียไม่ได้ มันมันมีแค่สองไหมอุ๊บ พี่ก้องเขาอันนี้คือ คนที่จะไปเล่นคอนคอนเสิร์ตห้วยไร่อีลีน่าทุกคน พี่ก้องเขาสัญญาไว้แล้วว่าทุกถ้าเขาจัดทุกปีอ่ะ จะต้องมีนุกกับปายแน่นอน ใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู พี่ก้องเขาว่าเลย ถ้าใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู นี่คือน้องของพี่ก้อง น่ารักมาก นี่พ่อบ้านจ้า คุณพ่อบ้านทำกับข้าวนะจ๊ะ ทำกับข้าวเก่ง คนกินก็เนาะ น่ารักมากทุกคน คือแบบว่า ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะ เหมือนพี่ก้องบอก อืม อะไรเนี่ยบุ๋มพูดอะไรเนี่ย ทุกคน เราจะไม่พูด ให้ ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินาน เขาน่ารักกันมากที่เกาหลีแบบ เอ็นดูอ่ะ เอ็นดูทุกคน ขนาดพี่ชาเป็นคนถ่ายอ่ะ ก็ได้ยินแต่เสียงหัวเราะพี่ชาบอะว่ามันน่ารักและมันสนุก และมีดูมีความสุขขนาดไหนเนาะสามคนผัวเมีย
เจ็บท้อง
อะไร
เป็นเมนเป็นเมนเป็นเมนเลยดิ
แล้วอะไรอ่ะ
แล้วทำไม
มันถูกป๊อปคอร์นเลยเหมือน
ดอกฮีโมไมเนี่ย
คาโมไมล์
ดอกคาโมไมที่ยี่สิบเจ็ด
อ่าเราจะไปเที่ยวที่
ก่อนเรากลับ เราจะไปดูเราจะไปหิมะไปเล่นหิมะ
เอา
วันนั้นพวกเรา
อย่าลืมตัดไปใส่ด้วยนะครับ
วันนั้นพวกเราทั้งสามคนจะถอดเสื้อ
เออ
ใส่หิมะ
อ่าใส่
มึงก็ต้องถอดด้วยนะ
ใส่แค่
แล้วรอดูนะครับ วันจริงมันจะไม่ไปดูหิมะครับ
ใส่แค่กางเกงตัวเดียวไปท้าทาย
เอางี้ถ้าพวกผมไม่ได้ไปก็ไปตัดในในใน YouTube ในอะไรไปใส่เอานะ
เอา
ครับผม
ไหนอ่ะนี่
อาร์เจนตินา
ทำกะเพราให้กิน
น่องน่อง
เอาเป็นสาระเป็นซะงั้น
น่องลายออสเตรเลีย
เมื่อกินตัวนี้ไหมเดี๋ยวกูทำกะเพรา
ช่องนี้ช่องสาระแล้วครับอ่าช่องนี้ช่องสาระ
ผัดกะเพรา
เฮ้ยรสชาติไม่บอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ว่าแต่ไม่บอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ไม่บอกนะว่าอร่อยไม่อร่อยแต่รีวิวรีวิวเข้าปั๊บจะบอกทุก
ให้เป็นนมไว้ทองยังข้าน้อง อุ้ย
เงินลองไปเซฟอ่ะ
อีกเมืองหนึ่ง
มัน
อยากรู้ไหมชื่อเมืองอะไร
เมืองอะไร
เมืองสิงห์
เมืองสิงห์ใครขับรถ
ชาย
รวมกันเป็น
ชายเมืองสิงห์
ร้องเพลงว่า
ที่เป็นนมไว้
เป็นนมไวทอง
เหนื่อยครับ ผมอยากให้ทุกคนไปพักผ่อนเถอะเอาเวลาที่ไปฟังมันพูดไปนอนพักก่อนแป๊บนึงครับไป
นี่มา เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
ทำงี้พร้อมกันนะเด้อหนึ่งสองสาม ไอ้บีท
อ๋อ นึกว่าไม่เห็น
ครับครับคุณคุยบอกว่าโบเบแล้วก็พร้อมกันหนึ่งสองสามโบเบ
เอา
เอาโบเบก่อน
คุยก่อนหนึ่งสองสาม โบเบ นี่แมท มึงเคยเบิ่งเป็นตอหรอมึงมึงเคยเบิ่งเป็นตอตอนนุกธนดลไปแสดงบ่เฮ้ย
อ๋อถือ
ถือ